同学们，大家好，我是小敏老师。今天我们一起来学习汉语吧。วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ请同学们准备好你们的课本和笔。ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนกับปากกาให้เรียบร้อยค่ะ准备好了吗？พร้อมเรียนหรือยังคะ那我们现在开始上课了。งั้นตอนนี้เรามาเริ่มเรียนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนบทที่สี่คำศัพท์ก่อนนะคะ生词คำศัพท์คำที่หนึ่งอ่านว่า请问请问请问หมายถึงว่าขอถามว่าหมายถึงว่าขอถามหน่อย เวลาเราขอทางขอถามเพื่อนเราคือมารยาทใช่ไหมเราต้องใช้请问อยู่ข้างหน้านะคะ请问去ฟิวเจอร์怎么走ขอถามหน่อยไปฟิวเจอร์ไปยังไง请问现在几点了ขอถามหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้วคำนี้อ่านว่า现在现在ตอนนี้现在你在哪儿ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้ว几几几ตัวนี้เราใช้บ่อยนะคะหมายถึงว่ากี่ค่ะ几月几号วันที่เท่าไหร่几点กี่โมง现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้ว你几点上课เธอเข้าเรียนกี่โมงคำนี้อ่านว่า点点点หมายถึงว่าโมงหรือนาฬิกานะคะ一点บ่ายโมง现在一点了ตอนนี้บ่ายโมงค่ะ我一点去学校ฉันบ่ายโมงไปโรงเรียน 分分นาที等我五分钟可以吗รอฉันห้านาทีได้ไหม分หมายถึงนาที现在是下午两点五分ตอนนี้คือบ่ายสองห้านาที不客气不客气不客气หมายถึงไม่เป็นไรเวลามีคนขอโทษกับเรานะคะอ่ะอันนี้ใช้กับเชี่ยเช่นะคะเวลามีคนขอบคุณกับเรานะคะเราจะพูดว่าปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจตัวเคอฉีนี่หมายถึงว่าเกรงใจนะคะปูเคอฉีคือไม่ต้องเกรงใจคู่กับเชี่ยเช่คำต่อไปป้านป้านป้านหมายถึงว่าครึ่ง十二点半สิบสองนาฬิกาครึ่ง我十二点半吃饭ฉันเที่ยงครึ่งกินข้าว刻刻สิบห้านาที一刻สิบห้านาที三刻สี่สิบห้านาที现在一点一刻ตอนนี้หนึ่งโมงสิบห้านาที差差差หมายถึงว่าขาดไป差五分十点อีกสิบห้านาทีถึงสิบโมงหมายถึงว่าเก้าโมงสิบห้าห้าสิบห้านาที差五分十点หมายถึงสิบเก้าโมงห้าสิบห้าต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า纽约纽约纽约คือเป็นหนึ่งเมืองนะคะนิวยอร์ก这是纽约。纽约在哪儿？纽约在美国。纽约อยู่ที่ไหน อยู่อเมริกานะคะ这是纽约。
上午上午上午หมายถึงว่าช่วงเช้า上午你有没有课ช่วงเช้าเธอมีเรียนไหม曼谷曼谷曼谷คือกรุงเทพ今天我妈妈去曼谷了วันนี้แม่ของฉันไปกรุงเทพแล้ว晚上晚上晚上คือตอนเย็น晚上你几点睡觉ตอนค่ำเธอนอนกี่โมง早晨早晨早晨หมายถึงเช้ารุ่นทุ่นเช้ามากๆนะคะเช้ารุ่น今天早晨的空气很好อากาศที่เช้านี้ดีมาก中午中午中午คือตอนเที่ยง现在到中午了吗ตอนนี้ถึงเที่ยงหรือยัง下午下午今天下午你在家做什么วันนี้ช่วงบ่ายเธออยู่บ้านทำอะไร下午หมายถึงตอนบ่ายนะคะช่วงบ่ายค่ะโอเคคำศัพท์นะคะเราจะทบทวนแค่นี้แล้วค่ะตอนนี้เราจะมาดู课文กันนะคะบทเรียนอ่า同学们打开课本第四十页ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะเปิดไปหน้าที่สี่สิบนะคะ好了吗พร้อมหรือยัง那我们现在开始了งั้นตอนนี้เรามาเริ่มแล้วนะคะโอเคตรงนี้นะคะเราจะมีรูปที่หนึ่งนะคะสนทนาสั้นๆนะคะอ่าตรงนี้มีสองคนนะคะ这个啊这个人是司机这个人是路人นะคะอ่าอันนี้คือคนขับรถอ่าอีกคนหนึ่งมาขอถามทางอ่าขอถามเวลานะคะเรามาดูกันคนนี้เขาถามว่าอะไรคะ请问现在几点อ่าง่ายๆค่ะคำสั้นๆ请问หมายถึงว่า ขอถามหน่อยนะคะ现在几点现在คือตอนนี้几หมายถึงว่ากี่นะคะ点คือโมงนะคะหรือนาฬิกา ขอถามหน่อยตอนนี้กี่โมง อ่า คนขับรถนะคะเขาจะว่ายังไงเอ่ยเรามาดูกันนะคะ现在两点五分两点五分คือกี่โมงคะนักเรียน อ่า คือหมายถึงว่าบ่ายสองห้านาทีนะคะตัวเหลี่ยงนี้หมายถึงว่า r เวลาเราพูดบ่ายสองเนี่ยเราจะไม่พูด r เดียนนะคะเราใช้ตัวเหลี่ยงมาพูดมากกว่าค่ะ ตอนนี้บ่ายสอง ห้านาที โอเค อ่าคนขับรถต่อไปแล้วอ่าอย่าลืมขอบคุณ ขอบคุณนะคะเขาช่วยเราเ谢谢谢谢หมายถึงว่า ขอบคุณค่ะ อ่าคนมีคนขอบคุณกับเราเราต้องบอกว่าไม่ต้องเกรงใจอ่ะไม่เป็นไร不客气ไม่เป็นไร โอเคเรามาดูต่อนะคะรูปที่สองนะคะ อ่ารูปที่สองเหมือนกันอ่านี้คนอ้วนใช่ไหมพังจือ กับคนขับรถอ่าคุยกันนะคะ พังจือเนี่ย พังจือหมายถึงคนอ้วนนะคะ พังจือถามอะไรคะ请问现在几点请问ขอถามหน่อย现在ตอนนี้几หมายถึงว่ากี่点คือโมงหรือนาฬิกา现在几点ตอนนี้กี่โมง คำพูดนี้เอามาขอถามเวลาใช้บ่อยมากนะคะนักเรียน โอเคคนขับรถนะคะ司机จะตอบว่า现在两点半นักเรียนคะ两点半คือกี่โมงคะ อ่าสองโมงครึ่งนะคะ ตัวป้านคือครึ่ง อ่าตอนนี้สองโมงครึ่ง โอเคขอบคุณ谢谢อีกคนหนึ่งก็พูดว่าปู่ยงเซี่ยไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องเกรงใจ โอเคเรามาดูต่อรูปที่สามนะคะ รูปที่สามอ่านี่คือ瘦子อ่าคนที่ผอมนี่司机คนขับรถอ่ะ瘦子ถาม司机อะไรนะเรามาดูกันค่ะ请问现在几点请问อ่าขอถามหน่อย现在几点ตอนนี้กี่โมงอ่า司机ตอบว่า现在三点一刻นักเรียนคะ一刻หมายถึงอะไรคะจำได้ไหมคะ一刻หมายถึงสิบห้านาทีนะคะอ่ะคนขับรถ司机ตอบว่าตอนนี้สามโมงสิบห้านาทีค่ะอ่าโชจือก็ตอบว่า谢谢ขอบคุณอย่าลืมนะคะขอบคุณเวลาถามถามคนแล้วเขาช่วยแล้วเราอย่าลืมพูดว่า谢谢โอเคเรามาดูตัวดูตัวนะคะรูปที่สี่มาดูต่อรูปที่สี่นะคะรูปที่สี่อ่ะแค่คนขับรถคนเดียวนะคะ司机เรามาดู司机พูดว่าอะไรเอ่ย我不知道现在几点知道หมายถึงว่ารู้อ่าแล้ว不知道ล่ะไม่รู้นะคะ我不知道ฉันไม่รู้ไม่รู้อะไรเรามาดูข้างหลัง现在几点ตอนนี้กี่โมงอืมโอเคเรามาดูรูปที่ห้ารูปที่ห้าอ่าคุณผู้หญิงอ่าหนึ่งคนนะคะอ่า女孩儿อ่ะ这个女孩儿เขาจะพูดอะไรมาดูกันนะคะ现在差一刻四点นักเรียนคะ差一刻四点หมายถึงกี่โมงคะใช่สี่โมงสิบห้านาทีไหมคะไม่ใช่นะคะอ่า一刻หมายถึงว่าสิบห้านาที差一刻อ่ามีตัว差อยู่หมายถึงขาดอีกสิบห้านาทีถึงสี่โมงไม่ใช่สี่โมงสิบห้านาทีนะคะคือเท่าไหร่อ่าบ่ายสามสามโมงใช่ไหมสามโมงสี่สิบห้านาทีอ่า差一刻四点หมายถึงว่าบ่ายสามสี่สิบห้านาทีอ่า这个女孩ว่าตอนนี้บ่ายสามสี่สิบห้านาทีค่ะโอเคตรงนี้คือสนทนาสั้นๆนะคะอ่าจะเสร็จแล้วค่ะนักเรียนอ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วใช่ไหม准备好了吗？那我们现在开始了。请问现在几点？
现在两点五分。谢谢。不客气。请问现在几点？现在两点半。谢谢。不客气。รูปที่สาม请问现在几点？现在三点一刻。谢谢。รูปที่สี่我不知道现在几点。รูปที่ห้า现在差一刻四点。โอเค เสร็จแล้วค่ะ สนทนาสั้นๆนะคะ ต่อมาเราจะมาดูฝึกอ่านกันนะคะ ตูยีตู老师จะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ同学们打开课本第四十一页หน้า สี่สิบเอ็ด准备好了吗พร้อมเรียนหรือยัง那我们现在开始了งั้นตอนนี้เรามาเริ่มแล้วนะคะ นักเรียนลองอ่านดู จะอ่านได้ไหม老师คิดว่านักเรียนน่าจะอ่านได้อยู่นะคะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าคนไหนอ่านไม่ได้นะคะ เรามาดูด้วยกันก่อนนะคะ โอเค ประโยคที่หนึ่งนะคะ我在北京。北京现在是晚上九点เรามาเข้าใจประโยคนี้ก่อนหมายความว่าอะไรคะ我在北京นักเรียนจำได้北京อยู่ที่ไหนไหมคะ北京อ่ะ在中国นะคะ北京อยู่เมืองจีนค่ะ อยู่ประเทศจีน是中国的首都เป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ我在北京ฉันอยู่ปักกิ่ง北京现在是晚上九点晚上คือกี่โมงคืออะไรอ่า晚上คือตอนค่ำนะคะ ตอนเย็นตอนค่ำ九点คือเก้าโมงอ่ะ ก็เป็นกี่ทุ่มนะคะของไทยสามทุ่มนะคะ晚上九点คือสามทุ่มปักกิ่งตอนนี้คือสามทุ่ม โอเคเรามาดูต่อค่ะ我哥哥在泰国那儿现在是晚上八点ว่าอะไรต่อ哥哥คือใครนักเรียนจำได้อยู่นะ哥哥คืออ่ะ对พี่ชายนะคะพี่ชายของฉันอยู่ประเทศไทยไทยกัวคือประเทศไทย那儿โอเค那儿คำศัพท์ใหม่แล้วนะคะหมายถึงว่าที่นู่นนะคะที่นู่น那儿那儿现在是晚上八点晚上八点นี้คือกี่โมงคะนักเรียน晚上คือตอนไหนก่อนอ่ะตอนค่ำนะคะ八点คือสองทุ่มนะคะภาษาไทยคือสองทุ่มอันนี้คือสองทุ่มนะคะ晚上八点那儿现在是晚上八点ที่นู่นตอนนี้คือสองทุ่มโอเคเรามาดูต่อนะคะ我爸爸在美国爸爸爸爸คือพ่อพ่อฉันอยู่ไหนคะอยู่อเมริกานะคะ美国 U S A 这是美国นะคะ纽约现在是上午八点อ่านิวยอร์กตอนนี้คือกี่โมงคะนักเรียนแปดโมงเช้านะคะรู้ได้ยังไงคือแปดโมงเช้า上午เนี่ยคือเป็นช่วงเช้านะคะ上午อ่าคือช่วงเช้าตอนนี้纽约อ่านิวยอร์กคือแปดโมงเช้านะคะโอเคนักเรียนเข้าใจหรือยังคะถ้าเข้าใจแล้วอ่านตามเราเชิญหนึ่งรอบนะคะบางคนอาจจะยังอ่านไม่ค่อยได้นะคะพร้อมหรือยังโอเคเริ่มแล้วนะคะ我在北京北京现在是晚上九点。我哥哥在泰国。那儿现在是晚上八点。我爸爸在美国。纽约现在是上午八点。
โอเค นี่เสร็จแล้วนะคะ ตูอีตูเราก็เอาแค่นี้แล้วค่ะ โอเค ถึงเวลา下课แล้วค่ะ下课นักเรียนคะสำหรับบทที่สี่นะคะ วันนี้เหล่าชื่อก็เอาแค่นี้แล้วนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ นักเรียนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ同学们再见。